ให้นักเรียนร่วมกันอภิปรายวิเคราะห์งานศิลปะนะคะ
เฮ้ย เห็นชื่อกูด้วย ไม่ไหวว่ะ เมื่อคืนกูนอนดึก
ขณะนี้เวลา สิบสองนาฬิกาตรง ถึงเวลาพักรับประทานอาหารแล้วค่ะ
ลุกขึ้นมา
มีอีกไหมมีแค่นี้เหรอ
เฮ้ย thank you
เออ ไม่เป็นไร
ไม่หมายถึงมึงแซงคิวกู
เออน่ะเห็นมีปัญหาแค่มึงคนเดียวอะ ห้าคนไม่คิดว่ากูกลัวเหรอแน่จริงก็เข้ามาดิ ขอโทษครับไม่ทำอีกแล้วครับ ไม่ทำอีกแล้วครับ เฮ้ย มาช่วย เนี่ยรูปแบบสะท้อนนะเนี่ย ส่วนเนี้ยคือรูปแบบเหมือนจริง ซ้ายมือเนี่ยรูปแบบนำมาทำนะ
ขณะนี้เวลา สิบสองนาฬิกาตรง ถึงเวลาพักรับประทานอาหารแล้วค่ะ
ผมครับผมเก็บเงินได้ครับ
โอ้โห ขอบใจมาก เดี๋ยวกูแจ้งให้เจ้าของได้รับทราบมาเอาเงินคืนนะ ไปกินข้าว
เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยมึงมีอะไรบ้างไปที่อื่นเลย
ถ้าไม่หยุดกูฟ้องครูอาทิตย์แน่
อย่าฟ้องนะพวกเราไป
กูนะแล้วเงินกูล่ะ
เฮ้ยเข้าแถวแล้วนะ ฮะต้องรู้ไหมเนี่ย
อ่าสุดยอดนักเรียนนะครับที่มีพฤติกรรมดีเด่นประจำเดือนนี้ได้แก่ นายวราวุธชาลีผายครับ